สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อมื้อนี้ วันที่สองนี่พี่น้องวันที่สองแต่เช้ามืดเลย คือว่า เอฟ ซี ก็สิว่าเอาปู่ขุนก็คือจังส่งอีหยังไปแล้วฟันธงก็ฟันแล้ว ฟันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้สิเว้าสู่ฟังเด้อมื้อคืนนี้ ห้าทุ่ม ก็เลยได้ นั่นของดีของ เลขลับเมืองนอกที่แต่ก่อนเคยปู่เคยได้ปล่อยอยู่เรื่อยเห็นไหม เลขเกาหลีนะแม่เลขหลานสาวที่มาจากเกาหลีนะ <coughs> ของหลานไส้ อิสราเอลก็ไปแล้วปล่อยแล้วมันว่าหลานสาวเกาหลีนี่หายไปหลายแล้วดิ หายไปหลายเที่ยวแล้วบ่เห็นมาเห็นเมื่อคืนนี่พี่น้อง มาด่วนๆเมื่อคืนนี่ เขาก็สิเทิงเที่ยวสงกรานต์บางหนึ่งหั่นเนาะมันก็อยู่รุ่นไว้ๆมันก็บ่ได้เป็น นั่นงานเขาก็หลายเขาว่าเขาก็เลยบ่ได้ ส่งเลขส่งเบอร์เขาส่งเมื่อคืนนี้ มาได้พี่น้องเด้อบาทนี่เกาหลีแล้วเลขลับเมืองนอกมาแล้ว ลับ เมืองนอกลับจากเกาหลีมาแล้วมีมาบ่กี่คู่ดอกของเกาหลีนั่นแยกบนแยกล่างมาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ แยกบนแยกล่างมา ฟันมานำพี่น้อง แต่ว่าหัน มันก็เกี่ยวกันกับ เลขดังๆหลายตัวอยู่ พี่น้องเอ้ยมัน ของเขาก็ได้ ก็ว่ามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องนะมันสิเป็นตัวใด มันสิเขาเขามาใหม่ซ้ำเขามาใหม่ได้เด้อนี่ เขาเขามาใหม่ผู้ใด มักผู้ใด ชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขัดกับพานคือว่ามันหายไป สองสามงวดแล้วมันว่า บ่เห็นมาเลขลับเมืองนอก มาแล้วมาแล้วรับเลขลับเกาหลีมาแล้ว พี่น้องมาเบิ่งเด้อมาชมมาเชียร์กันเด้อเขามา กดไลค์กดแชร์ให้เขาแน่ค่ะมัน แม่นมันนั่นก็ได้เนาะเขาก็มาเขาก็เคยแม่นเคยเป็นแชมป์พุ่นละ พูดเรียกร้องพุ่นละตะกี้คนก็ได้ มาแล้วมาแล้ว แต่ก่อนเขาก็เด่นกระดังกันแม่นเขานั่นแหละ <coughs> มีบ่กี่โตดอกพี่น้อง ก็ เขาให้เลขตั้งหลักมาก่อนเด้ออ่าบนละบนเด้อ เลขตั้งหลักบน เลขเคียงแล้วพี่น้องบนเคียงบน สีเคียงให้รู้ดอกเขาบ่เคียงก็สีเคียง เคียงบนเขามา เคียงบน บนเคียงศูนย์ สอง สาม เก้า มาสี่โตพี่น้องเลขเคียง เคียงบนมาสี่โต บานนี้ก็ เลขวิ่ง วิ่งเข้ามา วิ่ง วิ่ง สอง เก้าพี่น้อง หลุดสองหลุดเก้า หลุดสองหลุดเก้า <coughs> เลขวิ่ง สองวิ่งเก้า หลุดสองหลุดเก้าเนาะ วิ่ง สองวิ่งเก้า ลูด บ่ได้มาโดน จนว่าสิบ่มาอีกแล้วผมเบิ่งจังไดก็บ่จักกับพอบ่มา ก็เลยเอามาจัดให้ มือ เลขออกกับมือหวยออกเด้อพี่น้องเด้อก่อนหวยออก บ่กี่ชั่วโมงก็สิได้เห็นต่อ ก็สิได้เห็นแล้วเนาะ พอเห็นแล้วก็สิได้หวยออกพอดีเฝ้าหากันเด้อพี่น้องเด้อไอ้ลอตเตอรี่ยังค้างอยู่แผงใดก็ไปหาเอา มือหวยออกเลยก่อนหวยออกเลยเขาให้มาเนาะพี่น้องเนาะ มาเมื่อคืนนี่ มานี่ก็เลข เคียงกับจัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาบานนี้จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้บาทนี่มาสี่คู่นึงดอกพี่น้องมาหลาย สี่คู่ จับคู่ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สามแล้วก็ ศูนย์เก้า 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 สามเก้า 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 สองเก้า สองเก้า สามเก้าสองเก้ามาเขียนติดกันเถอะเนาะเอาเอารถเนาะเป็นอย่างนี้เนาะขีดได้อยู่ สามสามตัวไข่มาสองหางพี่น้อง จักเขาบ่เขาของเขาเขาก็มาสามตัวมีสองหางเด้อพี่น้องเด้อ จัดเบิ้ง จัดเบิ้งจัดเบิ้ง สามเก้า ศูนย์ ศูนย์สามเก้า สามตัวศูนย์ สาม เก้า ศูนย์สามเก้า หนึ่งสองเก้า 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 เขาบ่ นั่นเขาบ่เน้นมาให้ได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเขาให้มาจังสี่ปูสิ ปูสิเป็นผู้เน้นเอาดอก ตัวมักของปูเนาะ แต่ว่าเขาบ่เน้นมาตัวใดเป็นตัวใดเขาก็บ่เน้น เขาบ่ฟันมาแม่ มันก็เลยเบิ่งบ่หูจัก อันนี้ของบน ขีดไปก็มันมีรางอยู่ คันตัวเน้นก็ บ่มีหลักสามตัวเขาบ่เน้นมาเนาะ ปูสีวงให้เลยตัวเน้น ตัวเน้นก็มี ตัวเน้นกับตัวนี้ละตัวหนึ่งของเขาสีแม่นว่าเนาะเขาตั้งมาจั่งสีเด้ นี่ตัวเน้นของเขา สองคู่นี่ล่ะเพราะว่ามันเป็น เลขสามตัวติดมาเนาะ ต้องเป็นตัวนี้ล่ะนี่เป็นตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวร่อง แต่ว่าตัวร่องนี่สิเป็นตัวดังกว่า ก็ตัวเน้นเด้อเพราะว่าปูสังเกตแล้วมันเบิ่งหลายสำนักมันสิมา มันสิมาศูนย์สามกับศูนย์เก้าไหมพี่น้อง แต่ว่าของเขาก็มาจังซี่ล่ะเขาบ่เขาสิเน้นมาในกลุ่มสามตัวนี่ล่ะเนาะ บัดนี้ก็ ล่างบัดนี้ล่างพี่น้อง ล่าง ล่าง เขาให้มาก เขาวิ่งมาวิ่งมาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งเลยเขียนวิ่งไว้นี่ล่ะ วิ่งมาตัวเดียว ล่างเขาวิ่งเจ็ดตัวเดียว เจ็ดล่างวิ่ง วิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว สีแดงไว้ก่อน บ่ได้เขียนไว้ทางข้าง วิ่งเจ็ดลูดเลยพี่น้องเอ้ย ล่างวิ่งเจ็ด เออเอากลมไปเลยเนาะ เพื่อความ สะดวก คนได้เห็น คักๆลูด ลูดเจ็ดวิ่งลูดเลยพี่น้องลูดเด้อ ลูดไป เขาฟันมาตัวเดียวล่างเจ็ดตัวเดียว บ้านนี้ก็จับโค แต่ล่างนี่เขาบ่ฟันเด้อพี่น้องเด้อเขาจับคู่ให้บ่ฟัน จับคู่ให้มาซื่อๆ จับคู่ให้ ล่าง สาม เจ็ด จับคู่มาสามเจ็ด สี่เจ็ด ล่างมาสองตัว พี่น้องสิฟันตัวใดล่ะ ให้ปูฟันให้บ่ ถ้าบ่ฟันมาปูฟันโหลดเนาะ เบิ่งก่อน เบิ่ง ที่ไปที่มาก่อน ศูนย์ เดี๋ยวก่อนออกตัว ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อหาตัวฟันกันเด้อฟันแทนเขาก่อน เขาบอกฟันมาไหม ถ้าสิว่าจังได ฟันแทนเขาก่อน ฟันแทนเขาก่อนเขาบอกฟันมา ระวัง ฟันแทนเขาก็จะฟันตัวนี้ละพี่น้อง แทนเขาเด้อ เขาบอกนั่นมาให้ดอกแต่ว่าหังสิแทนเขา นี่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 ตัวนี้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 ไกลกว่าสี่เกตนะพี่น้องนะ นี่ละตัวนี้ละอ่าแทนเขาแทนเขา นี่ซื้อ เอามาฝาก ช่องสิบหกพารวย Channel เอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อได้มา คือช่องของปู่ขุนนี่แหละเอามาฝากสิบหก พารวย Channel Channel โอ้สิบหก Channel จังเลย โอ้ย เนี่ยแมวก็มากวนโอ้ยเนาะ ก็จอก็จอเขามาอย่างน่าลูกนอนลงนอนลงนอนลงเขียนพิษๆถึกๆที่นี่ อย่าเขามากวนลูกอย่าเขามากวน สิบหก สิบหกพารวย พา รวย พารวย Channel ให้บอกให้หูจักหลายๆช่องให้หูจักหลายๆคนเด้อ นี่คือช่องของปู่ขุนเอง ไผ <coughs> เปิดพ่อปู่ขุนบอ ของปู่ขุนมี เทิงเล่าเทิงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เทิงรัฐบาล เดี๋ยวนี้มีหลายสำนักเข้ามา ส่ง ตัวดีๆมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิบหกพารวย Channel กับ ตาขุนพารวย ให้เขามาติดตาม เบิ่ง เดี๋ยวนี้ ไผว่า ปู่ขุนปู่ขุนนี่มัน ยึดใส่นอมีสองมอนอมีมีพี่น้อง ตาขุนพารวยมีสองสองเด้อ ไผเขามาเบิ่งจากนี้ให้จำไว้ กด ติดตามไว้กดกระดิ่งไว้เด้อ ตาขุนพารวย สองช่องนี่ล่ะพี่น้อง ไผหัวตาเห็นก็กดติดตามไว้ได้เบิ่ง เทิงเล่าวเทิงน้อย ลาวพัฒนาก็อยู่นี่ละน้อยก็อยู่นี่ละ หกพารวย นี่คือช่องปู่ขุนเลยเนาะ ช่องปู่ขุนเด้อสองช่องนี่เด้อ เขียนไปให้เบิ่ง พี่น้องบ่ผู้ว่าท่านหูจักก็มีอ้าวเบอร์โทรทิมไว้ ศูนย์ หกสามเบอร์โทรทิมไว้นี่บ่ให้โทรมาถามเลขนี่โทรมา ว่าหาเทีย ว่า บ่เห็นช่องใดช่องหนึ่งจังสีหน้าสิบอกทางช่องช่องทางว่า เลขได้ปล่อยไปขันโทรมาถามก็สิบอกว่าปล่อยแล้วบ่ทันปล่อยก็สิบอกเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หกสามศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด ให้เปิดเบิ้งพุ่นละ เปิดเบิ้ง YouTube นั่นละ เปิดเบิ้งช่องนั่นละ พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์นี่เลยพี่น้องเด้อเจ็ดเจ็ดห้าแปด อันนี้ถิ่มไว้ซื้อดอก เพียพี่น้องอยากได้คำปรึกษาหยังจักอย่างเนาะ ก็ถิ่มไว้ให้เบิ้ง แต่ว่าบ่ขันสิเบิ้งเลขเบิ้งเบอร์กับเบิ้งเขาเบิ้งในช่องนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแล้วเด้อเมืองนอก รัฐบาล รับเมืองนอกมาแล้วหายไปโดนไหมพี่น้อง กูก็ว่ามันสิว่ามาก็มาได้อบัดนี้เด้อเห็นแล้วเห็นแล้วเนาะเอาเขามาเบิ้งกด เขา <coughs> แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้ว สาวเกาหลีมาแล้ว เคยแตกเคยเด่นเคยดังล่ะของเขาหายมา บนเป็นบนล่างเป็นล่างเขาแยกไว้เด้อพี่น้องเด้อเอา อันนี้กะ เลขตั้งหลักบนมีเลขเคียงบนมีศูนย์สองสามเก้าพี่น้อง เลขวิ่งเขาให้สองกับเก้าลูด จับคู่ ศูนย์สามศูนย์เก้า สามเก้าสองเก้า สามโต ศูนย์สามเก้าหนึ่งสองเก้า เน้นสามเก้าสองเก้านี่ละเพราะว่าเขาจับใช้สามตัวนะพี่น้องเนาะ ตัวล่องตัวกันกันแมันตัวกันกันแมันศูนย์สามศูนย์เก้า ล่างไหมาตัวเดียววิ่ง เก็ตหลุดเลยพี่น้องไหมาจับมาใส่สองคูล่าง คือสามเก็ต สี่สาม อันนี้กับปู่ขุนได้มาฝากเนาะพี่น้องนอกจากเกาหลีผลละส่งมาจากเมืองนอกของหลานสาว แต่ว่าบางเที่ยวกะ ถ้าว่าเห็นก็คือเขาบ่ส่งมาได้เขาหยุ่งยากในการในงานเขาเมื่อยเขาหลาเขาก็บ่ส่งมาให้ ก็ ก็บ่ได้เห็นเนาะ คันผู้ติดตามอยู่กะ บ่เห็นกะยังงุดหงิดอย่าอันนั้นเด้ออย่าหนหวยกันเด้อคือว่าลางเที่ยเขาก็บ่ได้ส่งมาเนาะ ให้พี่น้อง อดใจรอเพราะว่ามันต้อง มีเที่ยวมามีเที่ยวบ่มาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคดีเด้อ อยู่สุขสบายกันทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกัน ลำลำรวยๆ โชคดีกันทุกผู้ทุกคนวันที่สองมื้อนี้ ให้โชคดีโชคโชคมันมันกันเด้อพ้อกัน ใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสวัสดี